รู้จักกับกัญชงกับพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่คนไทยสามารถปลูกเองได้แล้วไม่ผิดกฎหมายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไปครับ ทุกท่านทราบไหมครับว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมครับ อย.ครับปลดล็อกกัญชงให้คนไทยสามารถปลูกเพื่อใช้ประโยชน์ได้นะครับ แต่มีข้อแม้ว่าต้องขออนุญาตก่อน โดยเปิดกว้างให้เกษตรกรและก็ประชาชนทั่วไปใช้ได้ในทุกวัตถุประสงค์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในทางการแพทย์ การค้าหรือชีวิตเราทั่วๆไปก็ได้นะครับ ถามว่ากัญชงคืออะไรครับ กัญชงเป็นพืชตระกูลเดียวกับกัญชา มีสาร ที เอช ซี นะครับ ซึ่งทำให้เกิดอาการมึนเมาหรือมีฤทธิ์ต่อประสาทน้อยกว่ากัญชาครับ แต่ว่าส่วนต่างๆของกัญชงนั้นเมื่อนำไปแปรรูปแล้ว สามารถทำเป็นยาได้ อาหารได้ เครื่องสำอาง หรือผลิตภัณฑ์สมุนไพรได้ด้วย สรรพคุณของกัญชงครับ มีตั้งแต่เป็นยาบำรุงโลหิต ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย สดชื่น นอนหลับสบาย รักษาอาการเวียนหัวปวดหัว หรือไมเกรนได้อีกด้วยนะครับ